สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายละมาก้อยสไบนางค่ะ ก้อยผ้าขี้ริ้ว อันนี้ยายโละมาเรียบร้อยแล้วก็นอกน้ำเย็นมาไว้แล้วค่ะ เริ่มเดี๋ยวเลยเนาะค่ะเนาะ พริกป่นค่ะ ข้าวโคค่ะ ยายโคเสร็จเมื่อกี้นี่นี่ยังหอนๆอยู่เลย ใส่ข้าวโคหลายๆจึงหอม น้ำปลาจ้ะ ก้อยยายเซอร์อันปลาแดะน้ำเด้ค่ะจักหน่อย ก้อยขมค่ะ อันนี้ดีค่ะ ดีที่ดีแท้ที่เราต้มไว้นะคะ โคเล่โคเล่โลดค่ะ คนให้เข้ากัน ชิม
ชิม
โอ้โห หอมปลาร้า ยายเติมพริกอีกค่ะ
พริกเติมปลาร้าเติมน้ำปลา
จืดขนาดนั้นเลยบ่ จืดแห้งเลยบ่
เดี๋ยวอีกชิมอีกทีก็ได้ อืมโอเค
นี่ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็ผัก เอ่อ ผักหอมเป๋ ใส่เลยค่ะ ใส่ให้หมดเลย ใส่ผักหลายๆมันจึงแซ่บ อืม เสร็จแล้วค่ะ ก้อยผ้าขี้ริ้ว ก้อยสไบนางของยาย วันนี้กลับไปกินเดี๋ยวเนาะค่ะเนาะ ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ยายพามากินหยังก่อน
ก้อย
ก้อยสไบนาง
ก้อยสไบนาง
อืม มาครับมาแซ่บๆนำกัน
จ้า ก่อนอื่นยายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายในเด้อค่ะเด้อ
ยายเขาก้อยขมเนาะมื้อนี้เนาะออกขมๆนะครับเด้ออืมใส่ดีดีแท้อืม
ใส่ดีค่ะ อย่ากินขมๆค่ะบ่อย่ากินส้ม
อืม อืม
แบบนั้นเลย ปกติยายซิมซะก่อนเด้ปกตินะ
อืม
ยายซิมก่อน ป้า เห็นเลยจึงละลมปะนี่ยะตาเอ้ยตอนบักใหญ่ ใช้มือพร้อม
อืม
อืมแซ่บค่ะ ขม
ขมแปรตาย
ขมแซ่บ
อืม
มื้อนี้มีองุ่นนำค่ะ ก็ฮ้ององุ่นไข่ปลาค่ะ ได้ในหิวแต่น้ำไปฉีดวัคซีนมากินน้ำเป็นลิตรๆแล้ว มื้อนี้น้ำแซ่บตาเว้ย
อืม
โอ้ยายสดก่อน
ขมอำลำ
ใส่อีอ่ะมันก็ขม อืม ขมอีหลี
อืม
<laughs> มาเด้อค่ะ เพื่อแวะไปแวะมากค่ะ มากินก้อยสไบนางกับยาย
นี่ก็มาละ อืม คุยครับสบายนางเนาะครับเนาะ
ซดน้ำมันน้ำตา
อืม
ขมอำลำเนาะ
ดอกคา
อืมแซ่บ
น้ำปลาร้านัวๆนะครับเนาะ ไม่ใช่น้ำปลาร้า
แซ่บสมยากอยู่ค่ะ
อืมใช่
เบิ่งให้ตากินมะระกินน้ำก่อนนะ คำใหญ่หลายปานนี้หลมป้า
อืม
อืม
ขมบวกขมเป็นไหน
อืมเป็นขม <laughs>
อืมอืม อืมนี่แหละเขาเอิ้นขมจนยางเดา <laughs> ฮะ
อืมขมคักอีตาเอ้ย อืม แซ่บค่ะมา
สดมันจั่งได้น้ำนำเนาะ
อืม
จั่งได้นัวนำ
แม่น
เครือกรอบ
ถ้าให้ใส่พริกอีกมันก็เผ็ดแล้ว
อืม มัน บ่รสบ่จัดมันบ่แซ่บ
มันแซ่บอยู่มันหายังบ่หมดมันก็ละไห้ก่อนนั่นน่ะ
<laughs>
ต้องซดน้ำนำเนาะตาจึงจะแซ่บ
อืม
มันได้น้ำโนมัน ลาวกับผู้ไทยน้ำนัวบ่อันนี้พันน้ำโน
<laughs>
อืมแซ่บๆ อืม นึกว่าละดีดสตาซะเนาะ ทำยังไง
ยายบ่ห่อบ่
อ๋อ บ่ห่อมันก็บ่แม่นยายแล้วเนาะ
อืม
บ่ห่อบ่ได้เมื่อนะ
<laughs>
ใส่น้ำขมน้ำ ยศละ
อืม
อืมน้อง
ใส่น้ำเนี่ย
บ่ใช่ก็บ่แซ่บ
เนี่ย
อืม
อืม ห่อก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะ
คนมักห่อ มันคำใหญ่ป่ะบ่
อืม
อื้อหือเผ็ด
มันแบบย้อย
<laughs> แล้วคำง่ายๆ
อืม มันบัด ย่อยซั่นเด้ อืม เอาช้อนใหญ่กว่านี้บ่
เอาทัพพี่ป่ะ <laughs>
<laughs>
อืมมันเต็มปากเต็มคำเลยมั้ง
อืม
เผ็ด อืม
ห่อนายผ้าห่อ
ห่อแซ่บ
คันว่าห่อก็อิ่มเบิดครอบครัวเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> อืม
อืมเผ็ดละตาเอ้ย เผ็ดพริกป่น ผักกาดขาวปกติยายบ่ค่อยกินดิบ ยายมักกินที่ต้มที่ลวกแล้ว
อืม หวานตัวต้ม
อืม
กัดขาว อืม ได้กินองุ่นแล้วป่ะ
<laughs> องุ่นไข่ปลาค่ะ
อืม ดอกไข่แล้วดอกหนึ่ง
เอา
เอามันเบิด
เอาหมดแล้ว
มันก็เผ็ดเด้อดอกข่าก็ได้ ออกเป็นร้อนๆเผ็ดๆ
โอ้เผ็ด ส้มผอม
ว่า
อืม
บ่หวานบ่
อยากแซ่บวะเอาสีม่วงๆอ่ะเด้อ เขากินวิตามินซีหลายๆ
อืม
ยายบ่มักกินส้ม แซ่บเนาะนัว
อืม
ยายหักเผ็ด
นอนน้ำปลาแดก ใช่สองทัพพี่นะ สักหน่อยป่ะ
อืม
ให้บอกให้กินหมกมุ่นแน่
เขาบอกให้กินวิตามินซีเฮ้ย
อืม ไอ้บ่สมปานใดดอกเว้ย
ไหว
เอางมไข่ปลามันก็รสนี่ล่ะเปรี้ยวๆหวานๆอมเปรี้ยวอมหวาน
มื้อนี้บ่ค่อยสบายตัวยายติหมดกูอัน
<laughs> เพิ่นว่าลำบ่ดีโทษปีโทษกองเนาะ <laughs> นะครับเนาะ ได้ไปฉีดวัคซีนมานี่งดงิด
มันคือสิเป็นไข้นี่ซั้นดอก
<laughs> ได้กะลาพี่ลาน้องก่อนอืมจังค่อยพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะอืมคลิปนี้ก็
จ้า
สวัสดีครับ
หวัดดีจ้า